อิฟม่าแก้เผ็ดกัมพูชาจัดมวยไทยชิงแชมป์โลกทับช่วงซีเกมไร้กัมพูชาและลาวร่วมแข่งขัน
ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ
ดร.ศักดิ์ชาย ทัพสุวรรณประธานสหพันธ์สมาคมกีฬามวยไทยนานาชาติหรือว่า อิฟม่า ในฐานะนายกสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยครับ ยืนยันความพร้อมในการจัดการแข่งขันมวยไทยนานาชาติชิงแชมป์โลก สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการ อิฟม่า ซีเนียร์ เวิลด์ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสาม และการจัดงานมหกรรมมวยไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิกที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ โดยจะจัดระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับ มีนักกีฬาโค้ชและเจ้าหน้าที่รวมถึงทีมผู้ลี้ภัยรวมกว่า สามพัน คนจาก หนึ่งร้อยสิบสอง ประเทศจาก ห้า ทวีปมาร่วมแข่งขันนะครับ มาหมดทั้งโลกนะครับโดยรายการแข่งขันรายการนี้ครับจะเป็นรอบคัดเลือกไปสู่การแข่งขันกีฬาต่อสู้ครับรายการ World Combat Games สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียจะเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนตุลาคมด้วยนะครับ โดยรายการ อิฟม่า Senior World Championship สองพันยี่สิบสาม ที่จัดที่ประเทศไทยที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับจะคาบเกี่ยวกับช่วงกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชานะครับโดยซีเกมเนี่ยแข่งระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับส่วนการแข่งขันมวยไทยรายการนี้นะครับจัดระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบสอง พฤษภาคม ก็เนื่องจากเจ้าภาพซีเกมครับได้บรรจุกีฬากุนขแมร์ที่คล้ายกับมวยไทยชิงชัยแทนในซีเกมนะครับทางอิฟม่าก็เลยจัดการแข่งขันรายการนี้ขึ้นมานะครับ โดยใน หนึ่งร้อยสิบสอง ชาติที่จะมาแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยเนี่ยไม่มีกัมพูชาและลาวรวมอยู่ด้วยครับ ซึ่งดร.ศักดิ์ชาย ทัพสุวรรณในฐานะประธานอิฟม่าจะแถลงข่าวถึงเหตุผลที่ไม่มีสองชาตินี้ในภายหลังนะครับในช่วงวันเปิดการแข่งขันวันที่ สี่ พฤษภาคมนะครับเดี๋ยวต้องฟังดูว่าอิฟม่าได้แบนสองชาตินี้แล้วหรือเปล่านะครับ แต่ในอาเซียนครับมาแข่งขันรายการนี้ครับมีทั้งไทยมาเลเซียเวียดนามอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และสิงคโปร์ครับที่มาร่วมแข่งขันรายการมวยไทยนานาชาติชิงแชมป์โลกซึ่งเป็นรายการสำคัญนะครับเพราะว่าคัดเลือกนะครับนักกีฬาไปแข่งขันรายการ World Combat Game ต่อนะครับ ส่วนบรูไนติมอร์พม่าไม่ได้มาร่วมแข่งขันในรายการนี้นะครับ ซึ่งการที่ไม่มีทั้งกัมพูชาและลาวเนี่ยเดี๋ยวต้องรอเหตุผลนะครับว่าทางดร.สัญชัยเนี่ยว่ายังไงนะครับทำไมถึงไม่มีสองชาตินี้มาร่วมแข่งขันนะครับ ส่วนนอกเหนือจากเรื่องนี้นะครับยังมีความเคลื่อนไหวอื่นๆอีกนะครับในซีเกมครับติดตามไปได้เลยครับ
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ